เอา หาเสียจงเสียใจหยังเดี๋ยวนี้นะ ภาษาผู้หญิงผู้เดียวเนี่ย หน้าตาหล่อๆจังมึงอะนะ หาย่ำไหนก็ได้ผู้สาวหั่นนะ มาเสียใจดามอีเดียวเนี่ย เออ กูว่ามึงคบกะเทยดีกว่าวะ กูบอกเลยว่ากะเทยนี่ ดีโคตรดีให้เงินใช้แถมบ่นอกใจอีกมึงว่าบ่เพชร
แม่นเพื่อน กูก็คบกะเทยคือกัน แต่ว่ากูบ่ได้คบจริงจังเด้ กูรอใส่เงินมันซื่อๆ
ไปตัวใส่เงินเขาเอาเงินเขามันบ่บาปบ่เพื่อน
โอ้ย มึงจะไปย่านบาปเฮ็ดหยัง มึงไปล่อใส่เงินเขา มึงก็บ่ได้ใส่เงินเขาฟรีๆแหม มึงก็เอาโตของมึงสังขารของมึงไปให้เขาจับเขาบาย นิดๆหน่อยๆ แค่นี้กระเทยมันก็หลงละเมิดเอ้ยหลงละเมอ มึงอยากได้หยังมันก็ซื้อของมาประเคนมึงแล้ว
เอาสั่นติ
ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง
เฮ้ย หันดิ มาแล้วมาแล้ว ว้าวปุ๊บกับมาปั๊บเลยพวกกระเทยนี่ เอาสิเอาสิ มึงลองใส่หน้าตาของมึงให้มันเป็นประโยชน์ เราสิเบิดแล้ว รอกินเหล้ามันเร็วๆ เออ ไปเดี๋ยวกูจัดให้ เฮลเฮล ผู้สาว ไปใส่น้อครับ
เอียน ผู้บ่าวมันจะพูดรอ ว่าสิไปร้านค้าในบ้านนี่แหละจ้าผู้บ่าว
โอ้บ่ครับ อัน พอสิมีเวลาจักหน่อยบ่เนาะครับ มากินเหล้าน้ำกันก่อนบ่ กินสามคนเหงาเหงา คันได้ผู้สาวมานั่งกินน้ำ คือสิม่วนนะครับงามปานนี้ขาวปานนี้ปานหยวกกล้วย
ผู้บ่าวก็จะแม่ปากหวานเนาะ ไปกินก็ได้จ้าเดี๋ยวไปนั่งกินน้ำเออไปนั่งกินน้ำเจ้าข้าวนึง
อุ๊ย บ่ต้องไปนั่งนำเขาเจ้าดอก ฟ้าวไปธุระเราดีกว่า
เอ้ยข้าวเดียวหนึ่งบ่โดนดอกป่ะป่ะป่ะ มา มา
ครับผม
ครับ
ครับ
เอื้อยชื่อหยังน้อครับ
ชื่อแอนจ้า
อันพี่แอนนี่มีแฟนแล้วไปน้อครับ
อุ๊ย ไผล่ะสิมามัก กะเทยผู้ร้ายจั่งเอื้อย ไผสิมาเอา
เฮ้ยก็บ่แน่ดอก สมัยนี้เขาเบิ่งกันที่ใจ ผมก็แฮ่งอกหักมาพอดีเลย กำลังหาคนดามใจอยู่
เอา บักนาด เราเบิดพอดีว่ะ โอ้ อุตส่าห์เอื้อนเพื่อนมานั่งกินน้ำ เรากะเบิด
เฮ็ดจั่งใดล่ะเรา
โอ้ มึงมีเงินบ่
โอ้ยกูบ่มีจักบาทแล้ว
บักนาด มึงเด้
เบิดทุกบาททุกสตางค์แล้วเพื่อน
โอ้ยเฮ็ดจั่งใดเนาะบัดนี้เนาะ
เฮ็ดจั่งใดดีเรา
แอน เธอก็เลี้ยงเหล้าน้องเขาแหน่จัก2 ขวด คนหน้าแข้งเธอบ่ร่วงดอกส่ำนี้น่ะ
พี่แอนครับ คันบ่มีก็บ่เป็นหยังดอกครับ ผมเข้าใจพี่อยู่
ก็ได้ เอื้อยมีอยู่ เดี๋ยวเอื้อยเลี้ยง
จั่งซี้แหม ไปซั้นเราไปซื้อ ผู้บ่าวถ่ายนี่ก่อนเด้อจ้าคราวหนึ่งไปซื้อเหล้าก่อน
โอเคครับ
เดี๋ยวมาเด้อจ้า
เฝ้ามาเด้อเอ้ยเด้อ ขอบคุณครับ
อีจ๋า กูแฮ่งบ่มีเงินอยู่เดะ มึงคือไปรับปากว่าสิเลี้ยงเขาเจ้า
โอ้ย กูรู้ว่ามึงมีเงินอยู่น่ะ มึงไปสังเกตน้องคนนั้นติ ทรงเขาน่ะ หลงมักมึงอยู่เดะกูว่าน่ะ
หือ มึงก็ว่าไปหลาย
ก็แม่นตั่วเนาะ มึงบ่สังเกตติ สายตาน้องเขาเวลาเหลียวเบิ่งมึงน่ะ กูว่าน้องเขาน่ะมีใจให้มึงอยู่เดะ
มึงว่าจั่งซั้นติ
แม่นแหล้วเนาะ มึงเชื่อกูโลด ลงทุนเทื่อนี้น่ะ คุ้มค่าแน่นอน หล่อปานนั้นน่ะได้อมจักเทื่อสองเทื่อน่ะก็คุ้มแล้ว
อุ๊ย มึงก็เว้าไปทั่วเนาะ ไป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 
โอ้ย ให้อีแอนมันไปซื้อยาให้นี่มันไปฮอดไสน้อ แม่เฮ็ดเวียกถ่าก็จนว่าปวดหลังปวดเอวเลยล่ะ มันไปซื้อฮอดไส เอา มาแล้วติลูก ได้บ่ละยาที่แม่ให้ไปซื้อ ยามังกรดำที่แม่ให้ไปซื้อน่ะได้บ่ได้ก็เอามาให้แม่กินมาแม่ปวดหลังแล้วเนี่ย
ข้อยลืมแหมแม่
เอาลืมจังไดแม่คือเอาเงินให้ก็คือยังเอาเงินนำแม่แล้วก็ฟ้าวไปนึกว่าสิฟ้าวไปซื้อยามาให้กินน่ะ
เออนะ ข้อยคาเว้ากับหมู่อยู่ข้อยเลยลืม เดี๋ยวมื้ออื่นข้อยสิซื้อมาให้ดอก
คือมีกินเหล้ากินเหล้ามาอีกแล้วบ่
เออนะเรื่องของข้อย มื้ออื่นข้อยสิซื้อมาให้กินดอก ข้อยสิไปนอนแล้วมื้ออื่นข้อยสิซื้อมาให้ดอก
โอ้ยก็ซะแม่นเนาะลูกเอ้ย เงินไปกูก็บ่ได้กินยาย้อนดอก
จ๋า
เนี่ย
มึงมีเงินให้กูยืมจักพันก่อนบ่ เดี๋ยวมื้ออื่นกูสิคืน
มึงสิเอาไปหยัง เงินเก่า3,000ก็ทันได้คืนกูอยู่เด้
เออนะ จั่งถ้าคืนพร้อมกันทีเดียว กูสิเอาไปซื้อยามังกรดำให้แม่กูกิน กูเอาเงินเลาไปมื้อวานนี่ไปกินเหล้ามาแล้ว
เออคืนกูอีหลีเด้อมื้ออื่นน่ะ
เออนะ
บ่คืนกูนำทวงฮอดเรือนเลยเด้ อ่ะเนี่ย
ขอบใจเด้อ
ไปเจ้าของ ไปกินสตาร์บัคในเมืองกัน
ได้เด้อจ้ะที่รักแต่เขาได้ยังอีกบ่เดี๋ยวเขาสิซื้อให้
อยากได้เสือนาฬิกาแขนว่างแห้ง
ได้เดี๋ยวเขาซื้อให้
ไป
แต่ว่ามีข้อแม้เด้
หยัง
มื้อแลงน่ะ ต้องจัดหนักจัดเต็มให้เขาเด้
มันก็อยู่แล้วล่ะเอวเด้งซุมือปวดเอวเบิดแล้วเนี่ย
ไปไปเสียเวลา
เอาไอ้แอน ครับผม
ถ้าเอื้อยโดนบ่
โอ้ยบ่โดนดอกเอื้อยใครเป็นเอื้อยนี่ผมให้ผมถ่าทั้งชีวิตผมยังถ่าได้เลย
โอ๊ยจักเว้าหยังบุ จักแม่นปากหวานคักซะ
ปากหวานแบบนี้อยากลองชิมเบิ่งบ่ล่ะครับ
หอุ๊ยจักเว้าอิหยังบุ เขินเดะนี่ อย่ามาเว้าให้เอื้อยมักเด้อ แฮ่งบ่เคยมีผู้ใดมาเว้าจั่งซี้กับเอื้อยจักเทื่ออยู่
แม่นบ่น้อ บ่แม่นผู้บ่าวบักหลายพู้นติ แฮ่งมีแต่คนว่ากะเทยนี่ส่วนมากสิเจ้าชู้เดะครับ แม่นบ่
โอ้ย มันก็บ่ทุกคนดอก
เอ้อ เอื้อย ทีนี้บัดทีนี้ผมอาจจะบ่ได้ทักหานะ โทรศัพท์ผมมันร้างแหม
เอ้า อีหลีติ
แม่นครับ เงินสิซื้อยังบ่มีเลย
เออ เดี๋ยวเอื้อยสิซื้อให้
อุ๊ย บ่เป็นหยังดอกครับ ราคามันแพงผมเกรงใจ
บ่ต้องเกรงใจเอื้อยดอก เอื้อยสิซื้อให้ใหม่
อีหลีบ่ครับ เอื้อยคือน่ารักแท้
แม่น
ผมสิตอบแทนเอื้อยจั่งใดดีนี่ครับ
บ่ต้องตอบแทนเอื้อยดอก
โอ๊ย บ่เป็นหยังครับ คันเอื้อยซื้อโทรศัพท์ให้ผมใหม่อีหลี ผมเต็มใจที่จะตอบแทนเอื้อยทั้งตัวและหัวใจของผมเลยครับ
เป็นจั่งใดยายงวดนี้เจ้าได้เลขมาไป
บ่ทันมีตัวใดอยู่มึงมีตัวใดล่ะ
นี่ ข่อยได้มาแล้วเด้54หรือ45อิหยังนี่ล่ะ
โอ
เขาว่ามาน่ะ
้
แม่ข้อยกลับมาแล้ว
เอ้า มาเลยติละ
เอานี่ยามังกรดำ เอาไปกิน
จังสี่นี่แม่ แม่ให้เงินไปยามใดแล้วบ่ได้มากินจักเทื่อ เพื่อสิได้กิน
นี่บ่ยามังกรดำที่เขาว่ามันดีๆนะ
แม่น
โอ้แต่มันแก้อิหยังได้ล่ะนี่ยายข่อยเห็นไทบ้านเขากินกันหลายๆแหม
มันแก้ ปวดหลังปวดเอวปวดเส้นปวดเอ็น เนี่ยตอนแรกข้อยก็เห็นตาแสงคนข้างบ้าน แล้วซื้อมากินกินบ่โดนกินบ่โดนข้อยก็เห็นแล้วย่างได้ไปมาได้ตามปกติเลยข้อยก็เลยว่าเออ ให้อีแอนไปซื้อมาให้นี่ละ
โอ้ย
ดีอยู่ดีหลายๆเลยดีบักคัก
จ้า สะพอยข่อยเห็นคนเขากินกันหลายๆล่ะแม่เนาะพอดีล่ะข่อยสิไปซื้อให้อีพ่ออยู่เรือนกินเลาก็จ่มปวดหลังปวดขาปวดเอวอิหยังของเลาจั่งซี้ล่ะว่าแต่อัน ยาเนี่ยมันไปซื้อมาแต่ไสล่ะอั่นล่ะ
นำบ้านเรานี่ล่ะจ้าเอื้อย เพิ่นเป็นตัวแทนจำหน่าย
อืมอุ้ยยายเจ้าก็จั่งแม่นได้ลูกดีคักเนาะมีลูกเป็นกะเทยก็จั่งแม่นดีคักรู้จักความบักคักเนาะเป็นตาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่กุ้มให้
ดีอยู่
รู้จักความซะซั้น อุ้ยข่อยล่ะอยากมีลูกกะเทยคือเจ้าให้เป็นตาได้ญ้อนเนาะ
ดีอยู่ เออกับมีมันนี่ล่ะได้หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำ หาแรงหาง่ายสู้แม่กิน
จ้า
อืม
เออ แม่ ข้อยไปนึ่งข้าวก่อนเด้อ
เออไปลูก ก็พ่อได้เพิงมันนั่นล่ะ
อุ้ยวาสนาเจ้า <laughs>
แม่อีแอนอยู่บ่
บ่ลูกอีแอนมันบ่อยู่มีหยังล่ะ
หนูมาทวงเงินน่ะมาไปยืมเงินตาโดดแล้วบ่ยอมจ่ายนี่
นี่อีหยังมันไปยืมตะเหิงล่ะ
มันไปยืมหลายเทื่อแล้ว รวมๆกับ 4,000 แล้วนี่
4,000
แม่น
ปาน มันเอาเงินไปเฮ็ดอีหยังหลายแท้คือบ่เห็นมันเว้าหยังให้แม่ฟัง
ได้ข่าวว่าไปซื้อโทรศัพท์เปย์ผู้ชาย หนีบ่จ่ายนี่คือมีเงินไปเปย์ผู้ชายแท้
อันนี้แม่ก็บ่ฮู้นำเด้อ
บ่ฮู้ก็สร้าง จะได้อะเจ้าก็ต้องรับผิดชอบเพราะว่ามันน่ะเป็นลูกเจ้า จะได้น่ะหนูก็ต้องได้เงินคืนล่ะบ่ยอมคือกัน
เออใจเย็นๆก่อนลูกใจเย็นๆก่อน
สิมาใจเย็นนี่หยังมันเย็นบ่ได้แล้วล่ะ มีเงินไปซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้ผู้ชายแต่บ่มีเงินจ่ายหนี้เนี่ยหมายความว่าจั่งใดนี่
เอาจังซี่ลูกเอาจังซี่ใจเย็นๆก่อนใจเย็นๆก่อน เดี๋ยวแม่พ่อมีทองอยู่เครื่องสลึงเดี๋ยวแม่สิเอามาใส่หนี้แทนเด้อ
จ้าก็ได้จังซั่นน่ะ จักหยังดอก แต่มีอีหลีเด้
ผู้ใดมันมาเอาของกูไปใส่ กูคือว่ามันกูเอาไว้นี้แล้วผู้ใดมาเอาของกูไปใส่นี่ เอาหยังไปใส่หนี้เขา บ่ต้องมานั่งท่าเอาเงิน ของกูก็หาบ่เห็น
อีสาน เอามาแม่ท้องน่ะ
แม่ไปหาแล้วมันหาบ่เห็นจักผู้ใดเอาของแม่ไปใส่
เจ้าสิมาเล่นตลกกับข่อยติ เจ้าสิตัวซอยลูกเจ้าแม่นบ่
บ่แม่บ่ได้ตั๋วแม่หาบ่เห็นอีหลี
อิหยังกัน เกิดหยังขึ้น
เอาเงินกูขึ้นมาแหม่แต่ว่าสิยืมมือเดียวนี่มันหลายมือแล้วเด้
เอากับกูบ่ทันมีเนาะ
แอน ทองแม่อยู่ในตู้น่ะผู้ใดเอาของแม่ไป
โอ้ยทองอีหยังข่อยบ่ฮู้เรื่องดอกข่อยบ่ได้เอาไป
บ่ฮู้บ่ได้มึงต้องฮู้มึงนี่ล่ะเป็นผู้เอาของกูไปอ่ะแม่นมึงคักๆล่ะเอาของกูไปมึงบ่เอาทองกูไปมึงจะเอาเงินมาจากไสไปซื้อโทรศัพท์ให้ผู้ชาย
เออ
โอ้ย
แมนมึงก็ใส่ว่าเป๋ผู้ชาย
บัด มึงไปหยังก็เฮ็ดกับกูจังซี่เออแม่ไปหาแล้วมันบ่เห็นมึงเอาของแม่ไปติ
โอ้ย สิมาท้องหยังข่อยบ่ฮู้เรื่อง
มึงนั่นล่ะเอาของแม่ไปอ่ะ
โอ้ย
มาดมีเงินมีเงินใส่หนีแล้วมึงเนาะ
บอกมากูละศูนย์มึงไปหยังก็เฮ็ดกับกูได้แท้เหรอ มึงไปหยังทำไมคือโพดแท้
ข่อยสิเฮ็ดหยังมันก็เป็นสีของข่อย ทองมันก็ทองข่อยน้ำหน้านั้นเจ้าสิมีปัญญาใส่สื่อทองมาใส่ทองใส่มันก็ของข่อยข่อยมีสิทธิ์จะไปเฮ็ดหยังก็ได้ น้ำหน้านั้นเจ้านี่สิไปเฮ็ดไห้เฮ็ดได้เฮ็ดเวียกก็ยังบ่มีปัญญาสิไปเลย
โอ้ยลูกตัวเอ้
คันเป็นไปได้เด้อ
ย
ข่อยบ่อยากเกิดมาเป็นลูกคนจนนั้นเจ้า จำไว้
แม่
วาสนาได้เกิดมาเป็นผู้ข้าบ่ลืมพระคุณพ่อ บ่ลืมพระคุณแม่อันยิ่งใหญ่ให้จำว่าความตายนี้มันแขวนคอสู่บาดยางอย่ามั่งสร้างแต่ความทุกข์ให้พ่อแม่เพิ่นคิดนำ
เห็นก็กูได้แต่น้อยแขนเอ้ย
นะคุณแม่มีล้นฟ้าไกลดอกห่างภูเขาเฝ้าตอบแทนผู้เฒ่าก่อนเจ้าสิบ่ทันสายจังเฮาตอนนี้ที่ยังแต่พ่อขาดแม่มีสุอย่างแท้แท้แต่ขาดผู้ซื่นสม ลูกอยากให้แม่ซื่นสมคือทอดเด แม่อยู่หมองใดลูกอยากตอบแทนพระคุณอีแม่หายังเทียมทอบ่ได้ดอกเด้อ ยกมือใส่หัวขอโทษสุอย่างที่ลูกเคยเฮ็ดให้แม่เสียใจ เสื้อผ้าจนเก่าลูกบ่เคยเปลี่ยนซื้อให้แม่ใส่ แนวอยู่แนวยากที่เจ้าจมหา มื้อนี้ได้ปากทูบเอิ้นใส่ แม่เอ้ยมาเด้อกินข้าว อย่าปล่อยจนเห็นโลงศพจังลังเด้อน้ำตาข้าแต่ก่อนแต่เกียตอนแม่อยู่นำบ่เคยเป่าเคยป้อนดูแลตอนเพิ่นป่วย
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล
ครับพี่แอน
นาเจ้าของอยู่ไส
อยู่บ้านครับตอนนี้
นาดออกมาหาแอนได้บ่ แอนมีเรื่องบ่สำบายใจอยากเว้านำ
อัน ตอนนี้บ่ครับ คันตอนนี้บ่ว่างเลยแหมเอื้อย พอดีว่าต้องไปเฮ็ดธุระให้แม่ต่อครับ มื้อหลังได้บ่ครับ
อ๋อ คันซั้นก็บ่เป็นหยัง
เคยเฮ็ดให้แม่เสียใจ เสื้อผ้าจนเก่าลูกบ่เคยเปลี่ยนซื้อให้แม่ใส่ แนวอยู่แนวยากที่เจ้าจมหา มื้อนี้ลูกได้ปากธูปเอิ้นใส่ แม่เอ้ยมาเด้อกินข้าว วาสนาได้เกิดมาเป็นผู้ข้าบ่ลืมพระคุณพ่อ บ่ลืมพระคุณแม่อันยิ่งใหญ่ให้จำว่าความตายนี้มันแขวนคอสู่บาดยางอย่ามั่งสร้างแต่ความทุกข์ให้พ่อแม่เพิ่นคิดนำ คุณแม่มีล้นฟ้าไกลดอกห่างภูเขาเฝ้าตอบแทนผู้เฒ่าก่อนเจ้าสิบ่ทันสายจังเฮาตอนนี้ที่ยังแต่พอขาดแม่มีสุอย่างแท้แท้แต่ขาดผู้ซื่นสม ลูกอยากให้แม่ซื่นสมคือทอดเด แม่อยู่มองใดลูกอยากตอบแทนพระคุณอีแม่หายังเทียมทอบ่ได้ดอกเด้อ ยกมือใส่หัวขอโทษสุอย่างที่ลูกเคยเฮ็ดให้แม่เสียใจ เสื้อผ้าจนเก่าลูกบ่เคยเปลี่ยนซื้อให้แม่ใส่ แนวอยู่แนวยากที่เจ้าจมหา มื้อนี้ได้ปากธูปเอิ้นใส่ แม่เอ้ยมาเด้อกินข้าว อย่าปล่อยจนเห็นโลงศพจังลังเด้อน้ำตาข้าแต่ก่อนแต่เกียตอนแม่อยู่นำบ่เคยเป่าเคยป้อนดูแลตอนเพิ่นป่วยขาดแม่มื้อนี้ลูกพันอยากเฮ็ดน้ำอีแม่ลูกอยากเฮ็ดน้ำคือทอดเด้
เมื่อมีอาการปวดอย่าลืมนึกถึงมังกรดำ อาการปวดแค่เรื่องขำๆมังกรดำเอาอยู่